ไปหยิบหยิบหยิบเร็วเร็วเร็ว
เอาแสนดี ใจเย็นๆลูกใจเย็น
แสนดีระวังดีเดี๋ยวมันเลอะพี่ต้นเหม็นเท้า
เดี๋ยวก็มาลูกเดี๋ยวก็มา อ่ะหย่อนไปล่อมันก่อนหย่อนไปล่อมันก่อน ปลาหมอทะเลยักษ์เร็ว มาไหม
มามีปลา
มาเร็ว
มามีปลา
เบลเล่เลย โอ้โห
นี่ไงนี่ไง
ลุงว่ามันใหญ่กว่าต้นน้ำอีกว้า เอาเร็วเร็ว
โยนไปไกลๆหน่อยสิลูกโยนไปไกลๆหน่อย
อุ้ยมันต้องนั่งรถมันมีสองแสนดีแสนดีมาข้างนี้อย่าจับพี่ต้นมันจะเล่า
แต่ที่เอามือจับเราเขามาจับปลา
เอาเร็วหย่อนเร็วหย่อนเร็วมันมาแล้วมันมาแล้วเร็ว
เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปล้าง
หย่อนเลยหย่อนเลยหย่อนเลยลูก
หย่อนไปไกลๆหน่อยลูก อุ้ยตัวเริ่มเลย
ว้าวเอาใหม่เร็วเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เร็วหย่อนอีกหย่อนอีก ว้าวมันเริ่มเลย โอ้โห โอ้โห ว้าว
โยนไปให้ไกลนิด
เอาโยนใหม่โยนใหม่เร็ว โอ้โหสองตัว บึ้ม เอามาเร็วมา เอามาโยนอีก มาแล้วโห โอ้โห โอ้โห
เยอะเลยตอนนี้
ต้องโยนเยอะๆมันถึงจะมา
เยอะเลยตอนนี้
นี่ไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่อันเนี้ยเขาบอกว่ามี10นี่ถึง20ตัวเลยนะพี่
ว้าวว้าวโอ้โห โอ้โห
โยนไกลๆทุกคน
โอ้ย
ก็โยนลงไปหน่อย
ทุกคนโยนไกลๆนะครับ
โอ้โห โอ้โห
นี่ตรงนี้ก็มา
โอ้โห
หลายตัวนะเนี่ย หลายตัวนะเนี่ย
โยนต่อโยนต่อเร็ว บับแล้ว
โอ้ยหมวกเกือบลอยหมวกเกือบลอยน้องโยนทีเดียว
จับให้ดี
เมื่อกี้
เอาแล้วขาไปไหนล่ะ
โอ้โหเต็มเลย
อันนี้นะครับเยอะเป็นกำมือ
โอเคเดี๋ยวพี่ผาไอ้ต้นน้ำ
อย่าไปโยนอย่างนั้นสิลูก โยนห่างๆออกไป
โอ้โห อันนี้นะต้นน้ำมองกล้องก่อน ตอนนี้เรากำลังให้อาหารกันอย่างสนุกสนานแสนดี
นะคะคือตอนนี้เรายังไม่เจอปลากระพงเลยเราเจอแต่ปลาหมอ
อาม่าหันมามองกล้องหน่อย สนุกไหมแม่
สนุกจ้ากำลังให้ปลาให้อาหารปลาอยู่นะ
โอ้โหแสนดีกับต้นน้ำหันมามองกล้องหน่อย
เร็วเจ้าของแสนดี Channel
อู้เดี๋ยวลอยขึ้นมาแล้ว
แสนดีแสนดีแสนดี Channel
ลอยขึ้นมาแล้วนั่นลอยขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
นั่นลอยขึ้นมาแล้วมา ลอยขึ้นมาแล้ว
โอ้ยเอานะครับนะครับเอาแล้วเอา
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยดูนะเมื่อกี้เราเห็นตามันอ่ะเราเห็นตามันเออนั่นแหละมันโยน
อ่ะ น่ะมันงับขึ้นมาแล้วเห็นปะ
โอ้โห ป้าอย่าโยนเยอะเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะป้าหันมามองกล้องหน่อยป้าสนุกไหมป้า ป้ามองกล้อง
ระวังระวังเดี๋ยวไปล้างมือลูก
โอ้โห
เดี๋ยวไปล้าง
เลอะ
เดี๋ยว
มือนะลูกนะ
เท้าด้วยเดินก็เดี๋ยวล้าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เอาเริ่มเลย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยงับขึ้นมาเลยเห็นปะ
เดี๋ยวไปล้างลูกเดี๋ยวไปล้าง
เดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวไปล้างมือลูก
เดี๋ยวไปล้าง
ไปล้างก่อนล้างก่อน
โอ้โ
ล้างได้เดี๋ยวล้าง
หมดแล้วลูกไปหมดแล้ว
ห
โซ่ทำวิธีให้ล้างมือลูก
นั่นหนูอย่างเงี้ยมันก็หยดไปลูกหนูต้องดูด้วยลูก
ต้องจับห่างๆโยนมือห่างๆ
โอเค โอเค แสนดีต้นน้ำมานี่ก่อน มาสรุปผลงานวันนี้ก่อนเป็นไงสุดยอดไหม
สุดยอดมากเลยครับมาต้อง3 ถึง 4 ตัวนะคะ
แสนดีสรุปผลงานก่อนวันนี้เป็นไงบ้างลูก
วันนี้สนุกมากเลยค่ะให้อาหารตั้งตัวใหญ่เห็นตาเลย
โอ้โหสัจจะเลยเนาะ
โอเคนะครับก็เดี๋ยวไว้ดูคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง Paradorn Sirichaiwongsakul เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ